ทีนี้ช่วงนี้มาพูดถึงเรื่องของกรวยกรวยแต่ไม่กรวยนะครับ
อืม ไม่กลวยปันปรื้อ
เห็นว่าในเขาส่งค่าย
<laughs>
เป็นที่ต้องการของตลาดญี่ปุ่น แล้วก็ค่ายในเซเว่นอีเลฟเว่นที่เราเห็นคุณนาคุณตากันด้วยนะครับ
อ้า ว ค่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้จะมาพูดคุยกับคุณจิรวัตรภักดี ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนระโนดกล้วยหอมทอง
ค่ะ
ปลอดสารพิษนะครับที่จังหวัด
อืม
songkhla อำเภอระโนดนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงข้องปีรับกับข้าวแล้วนะครับโฟนอินนะครับวันนี้พี่เอกพี่เอกใช่ไหม
ค่ะ อยู่ในไส้แล้วพี่เอกค่ะอยู่ในไส้แล้วสวัสดีค่
พี่เอกพี่เอก สวัสดี
ครับผม
ะ
ครับ
อ่าสวสวัสดีครับน้องนิด้าน้องกาวครับผม
ค่ะนี่พี่เอกนะคะเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนระโนดกล้วยหอมทองปลอดสารพิษนะคะพี่เอกคะถามเลยว่าตอนนี้ตลาดมีความต้องการกล้วยหอมพันธุ์ผือบางค่ะมากหน่อยแค่ไหนเชิญค่ะ
ได้ยินชัดเจนไหมครับ ครับอ่าตอนนี้นะครับสถานการณ์ของกล้วยหอมของถ้าพูดถึงภาพโดยรวมทางประเทศนะครับ ตอนนี้อย่าว่าแต่ส่งออกเลยนะครับแค่บริโภคในประเทศก็ไม่พอ
ครับ
อืม
อ่านะครับรอด้วยเหตุผลว่าปีปีนี้นะครับพอรัฐบาลก็เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยทำให้ทำทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเพิ่มขึ้น
ค่ะ
เอ่อการค้าขายทุกอย่างก็ดีขึ้นทั้งหมดนะครับอ่าโดยเฉพาะผลผลิตเรื่องกล้วยเนี่ยอ่ามันกระทบมาตั้งแต่สองปีที่แล้วเรื่องของโควิด
ครับ
ค่ะ
อ่าคนปลูกน้อยลงนะครับแต่ว่าคนกินยังคงเท่าเดิมเลย
อืม
อืม
ทีนี้พอว่าพอเข้าเปิดประเทศขึ้นมาปุ๊บเนี่ยคือคนกินเพิ่มช่องสามเท่าแต่ว่าคนผลิตอันลดลงมันก็เลยทำให้กลายเป็นแทนที่ว่าเราจะได้ส่งออกกับว่าขายกันในประเทศก็ไม่พอแล้วตอนนี้นะครับ
ค่ะ
อืม
ซึ่งทีนี้ที่ต่างประเทศล่ะคะตลาดที่ต่างประเทศตอนนี้มีความต้องการมากหน่อยแค่ไหนคะ
ตอนนี้ก็คือมันก็มีทีมเก่าที่ว่าผมเคยทำส่งให้กับทางญี่ปุ่นนั่นนะครับแต่ว่าผลผลิตก็ไม่เพียงพอที่จะส่งให้เขา
ค่ะ อืม
แต่ส่งให้กับทางเซเว่นเองเนี่ยตอนนี้สินค้ายังขาดตลาดเลยครับเพราะว่า
อืม
ผลผลิตกล้วยมันกระทบแรงด้วยเมื่อปีนี้นะครับพอกระทบแรงปุ๊บเนี่ยผลผลิตมันไม่ได้ตามต้องการใน
ครับ
ค่ะ
ส่วนของพี่เองเนี่ยพี่วางแผน ตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ว่าพอมาติดแรงมันก็ยังไม่ทัน
ค่ะ
พี่ก็เลยส่งเสริมต่อไปในปีนี้นะครับในจังหวัดพัทลุงนะครับ
ครับ
อืม
โดยพี่เองไปส่งเสริมอยู่ที่อำเภอควนขนุนนะครับโดย
ครับ
ผู้ปกครองนิคมสร้างตนเองนะครับนางสาวธัญพรอุ่นเสียน
ค่ะ
สังกัดกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการนะครับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยพี่เองไปทำโครงการร่วมกับศาลผู้ปกครองโดยการแจกหน่อพันธุ์ให้ปลูกฟรีนะครับใน
อืม
อืม
อำเภอป่าพะยอมในอำเภอควนขนุนและก็การยางแห่งประเทศไทยจังหวัดตรังนะครับ
ค่ะ
ครับ
ไปส่งเสริมตรงนี้เนี่ยตั้งเป้าว่าจะส่งเสริมมาได้สักสามหมื่นตันนะครับที่ตรงนี้
อืม
เพื่อผลผลิตจะได้ไปเก็บในปีหน้านะครับนี่คือสิ่งที่วางแผนเอาไว้นะครับผม
ค่ะ
พี่เอกครับตอนนี้กล้วยเนี่ยครับส่งค่ายที่ไหนบ้างนะครับแล้วก็ปริมาณที่ส่งต่อวันนี้จำนวนเท่าไหร่ได้
ตอนนี้กล้วยผีส่งให้กับทาง ซี พี โอ นะครับในเซเว่นเจ็ดจังหวัดพื้นที่ภาคใต้ตอนหลังก็มีจังหวัด songkhla พัทลุงตรังสตูลปัตตานีนารายะลานะครับ
อืม ค่ะ
ปีปีทำกล้วยนี่วันหนึ่งประมาณ
อืม
หนึ่งตันเซ็ตๆครับวันหนึ่งประมาณห้าหก้พันลูกแต่ว่าตอนนี้ผลผลิตมันลดมามากกว่าครึ่งเพราะว่าปัญหาเรื่องแรงนะครับ
โอ ครับ อืม
และความต้องการคือความต้องการเพิ่มขึ้นสองสามเท่าเราเองเนี่ยปรับตัวไม่ทันกับเรื่องผลผลิตต้นทางเนี่ยแหละนะครับตรงนี้
ค่ะ อืม
อืม
นะครับ
วันวันวันนึงนี่ส่งเท่าไรได้คะ
โดยเฉลี่ยผีส่งอยู่ประมาณ ห้าพัน ถึง หกพัน ลูกต่อวันนะครับอันนี้ต่อ
โอ
อืม้
วันเลยแต่ว่าต้องมีส่งทุกวันสามร้อยหกสิบห้าวันตลอดทั้งปี
ค่ะ
เป็นตลาดที่ค่อนข้างจะชัดเจนพอสมควรนะครับตรงนี้
อืม
ค่ะนี่สูงวันหนึ่งเยอะมากเลยนะคะถือว่าที่นี่การขยายกลุ่มปลูกกล้วยหอมทองยังเราต้องไปหาทีมคนที่เขาปลูกเนี่ยเข้ามารวมกลุ่มเพื่อที่จะเพิ่มผลผลิตของเราเป็นผือบางคะได้มีการขยายไปเป็นผือบางคะ
ตอนนี้ตอนนี้เองนะครับอ่าแผนงานของปีที่วางไว้ของปีหกหกเนี่ยนะปี เอ่อว่างมาปีหกห้านะครับในช่วงของปลายปีที่แล้วจนมาถึงปีหกนี้ ปีหกหกนี้เนี่ยปีตั้งเป้าปลูกต้นกล้วยหอมเนี่ยให้ได้สองหมื่นต้นในพื้นที่ของจังหวัดตรังกับจังหวัดพัทลุง
ค่ะ
ซึ่งตรังกับพัทลุงนี่มีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือหนึ่งเขาเป็นแหล่งต้นน้ำนะครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
ทุกคนที่เข้ารวมโครงการเนี่ยผมให้ผ่านองค์กรของ อ่านิคมสร้างตนเองนะครับโดย ผู้ปกครองธัญพรอุ่นเสียนเนี่ยเป็นผู้ดูแล นะครับและก็ส่วนที่สองก็คือโครงการยางแห่งประเทศไทยการส่งเสริมเป็นพืชรวมยางนะครับในตอนเดียวว่าเขาปลูกยางแหลกอยู่เลย
อืม
แต่ว่ามีข้อแม้ว่าหนึ่งจะต้องมีระบบน้ำก่อนนะครับ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าทางจังหวัดตรังและก็ทางอำเภอปาพยอมควนขนุน เขามีระบบน้ำจากอ่าเขาเรียกอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใสนะครับซึ่งเขาไม่แน่ใจว่าทางระบบชลประทานเนี่ยเข้ามา
ครับ
เดินทอทอน้ำเนี่ยให้มาถึงหน้าบ้านเลยเมื่อน้ำประปานะครับ
อืม
ทุกคนก็เลยมีเขาเรียกว่ามีระบบน้ำซึ่งเป็นต้นทุนที่ที่ที่สูงในการทำการเกษตรในการปลูกพืชทุกชนิดเนี่ย มันจะต้องประกอบด้วยระบบน้ำนะครับซึ่งต้นทุนตรงนี้เกษตรกรก็ไม่มี
ครับ
ส่วนที่สองที่เองเนี่ยก็ใจสนับสนุนหน่อพันธุ์กล้วยหอมทองแบบไฮฟรีนะครับ
ค่ะ
อืม
อืม
แต่ว่ามีเงื่อนไขในการทำสัญญานะครับว่า
ครับ
ทุกคนต้องมีระบบน้ำหน่อพันธุ์แจกฟรีเอาเงินขาหน่อพันธุ์ไปซื้อปุ๋ยมาแทนนะครับแล้วก็ปีทำสัญญาซื้อค่ายให้ทำเป็นราคาประกันตลอดทั้งปีเลยนะครับตั้งแต่ราคาสิบสามถึงสิบห้าบาทต่อกิโลแล้วก็ปีไปรับถึง
อืม
นาส่วนเลยนะครับอันนี้คือโครงการของปีในปีนี้นะครับ
อืม
ค่ะ
ต้องปีหกหกนะครับ
ครับ พี่เอครับตอนนี้ถีส่งค่ายนี่เขารับซื้อกิโลกรัมละเท่าไหร่แล้วครับแล้วก็ลักษณะของกรวยที่เราจะเขาจะเอาเนี่ยพันปลือบ้างครับลักษณะ
เอ่อกล้วยของพีในการทำให้กับทาง ซี พี โอ นะครับที่เขาเรียกว่ากล้วยพ่นเดียวส่งให้กับทางเซเว่นเนี่ย อ่าตรงนี้เองเนี่ยอ่าอ่าน้ำหนักกล้วยที่ส่งเข้าไปขายในห้างเนี่ย น้ำหนักลูกนึงเขาเขียนข้างถุงว่าไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยสิบห้ากรัมต่อลูกต่อผล
ครับ
อืม
นะครับ
อืม
แต่ตรงนี้เป็นสเปคค่อนข้างจะต่ำ
ค่ะ
ซึ่งของพีเนี่ยทำค่อนข้างจะทำง่ายมากนะครับสมมติกล้วยหนึ่งวีมีอยู่สิบ สิบหกถึงสิบแปดลูกเนี่ย ถ้ามันมีพ้นอ่าที่ว่ามันเสียหรือมันมีตำหนิมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ผิวเนี่ย ก็สามารถหักออกได้นะครับ
ครับ
คือไม่อ่าเป็นวีไม่ช่วยก็ได้แต่ว่าคือผิวต้องดีนะครับ อ่าในในหนึ่งวีนี่ถ้ามีเสียครึ่งนึงก็ตัดออกไปครึ่งนึงเสียครึ่งวีก็ค่าได้ มันไม่
อืม
อืม
เหมือนกลวยค่ายห้างนะครับกลวยค่ายห้างนี่คือสเปคมันค่อนข้างจะ
ค่ะ
ต้องเป็นกลวยเต็มวีคือ
อืม
ครับ
ลูกต้องช่วยอ่านะครับอันนี้คือเป็นข้อข้อข้อดีของเกษตรกรที่อยู่ในกลุ่มของพีนะครับ
ค่ะ
ครับ
มีกล้วยสามลูกในหนึ่งวีที่ดีก็สามารถตัดค่ายได้สามลูกนะครับตรงนี้นี่
อืม ค่ะ
อืม
คือข้อดีของมัน
อืมเพราะว่า
ไม่ต้องช่วยต่างวีก็ได้
ค่ะ
นะครับ
คือเพราะว่าเวลาเขาเอาไปขายนี่ก็ขายเป็นลูกใช่ไหมคะ
อาจารย์เพราะว่าพี่ค่ายกล้วยเป็นลูกแต่ว่าเวลาพี่ซื้อเนี่ยพี่ซื้อเป็นกิโล
อืม
ซึ่ง
ค่ะ
อืม
ที่นี่เกษตรกรเองเนี่ยถ้าเข้าค่ายกล้วยขึ้นห้างเนี่ยกล้วยขึ้นห้างเขาจะต้องเป็นวีที่ช่วยน้องสังเกตในในเช่นท่านที่เขาค่ายค่ายเนี่ยจะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ต้องช่วยทางวีนะครับ
ใช่ใช่
มีตำหนิก็ไม่ได้ในหนึ่งวี
อืม
อืม
ถ้าว่ามีตำหนิในหนึ่งวีเนี่ยเขาจะเอาไปขึ้นห้างไม่ได้ก็เขาต้องการกล้วยต่างช่วยต่างอ่าไม่มีตำหนิแต่ของพีเนี่ย ก็ยกเว้นมันมันมันหมาครับคือหมายถึงว่าในหนึ่งวีสิบห้าลูกมีกล้วยดีอยู่ห้าลูกก็ตัดห้าลูกกันมาเก้าที่ห้าลูกได้นะครับพอพี่สั่งเป็นกิโลอ่านะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
ตรงนี้คือเกษตรกรเองก็ก็ไม่กดดันแล้วก็นอกกล้วยก็ก็ไม่ต้องซื้อ
อืม ค่ะ
แต่ก็ยังมีราคาประกันแล้วก็ไปหลักถึงหน้าสวนนะครับอันนี้คือเงินค่าของปีไม่สูง
ค่ะ
ครับ
เวลาเวลาเราไป
ก็เลยปีนี้เริ่ม
ค่ะ เวลาเราไปรับเซอร์จะถึงที่สวนเนี่ยค่ะเรารับเซอร์อยู่ที่กิโลกรัมละเท่าไหร่อะคะ
คือถ้าว่าพี่แจกนอกพันฟรีนะครับพี่ก็จะซื้อราคาประกันอยู่ที่สิบสามบาทต่อกิโล
ค่ะ
นะครับ
อืม
แต่ในช่วงวิกฤตหรือว่ามันเกิดแรงจริงๆกล้วยข้าวตลาดที่อาจจะซื้อไปถึงราคาสิบห้าบาท
อืม
อัน
อืม
อืม
นี้เป็นก็เรียกว่าในสัญญาจะมีระบุว่ากรณีช่วงแรง ประมาณสองถึงสามเดือนเนี่ยพี่ก็จะปรับราคาเพิ่มให้อีกประมาณกิโลละหนึ่งถึงสองบาทก่อนนะครับ
ค่ะอืม
อันนี้นอกพันนั้นฟรีอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ อืม
ครับ
อย่างที่บอกว่าทางกลุ่มเนี่ยกล้วยหอมของกลุ่มเนี่ยส่งเซเว่นอีเลฟเว่นในภาคใต้เป็นหลักเลยหลายคนอาจจะสงสัยว่า
นะครับ
ต้องทำพันธุ์พืชผลผลิตจะต้องเป็นพันธุ์พืชถึงจะเอาไปขายได้คือมีเกณฑ์มีมาตรฐานพันธุ์พืชบางคะ
ก็จริงๆแล้วเกณฑ์เนี่ยเกณฑ์ของกล้วยเซเว่นน้ำหนักต่อลูกนะครับเขาคิดเป็นน้ำหนักต่อลูก
ค่ะ
อ่าน้ำหนักต่อลูกเนี่ยก็ก็อยู่เฉลี่ยประมาณหกถึงไม่เกินเจ็ดลูกต่อหนึ่งกิโล
อืม
ก็จะได้มาตรฐานของไปส่งเซเว่น และก็ในหนึ่งลูกเนี่ยนะครับในหนึ่งลูกเนี่ยในพื้นที่ผิวหนึ่งลูกเนี่ยเขาบอกว่าให้มีตำหนิได้ไม่เกินสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ผิวนะครับ
อื
ครับ
ม
อืม
อ่ารอยช้ำรอยไหลไม่มีคือหมายถึงว่าเป็น
อืม
อ่าผิวอะต้องการผิวสวยแต่ว่าค่ายห้างลูกไม่ใหญ่ก็ไม่ไม่ไม่แปลกอายุประมาณหนึ่งร้อยสิบห้ากรัมขึ้นก็ค่าได้แล้วครับ
ค่ะผิวสวย ค่ะ ค่ะ
พี่
นี่
สเปคในช่วง
อ่านี่ นี่ในสตูค่ะพี่เอกตอนนี้เราเราไปซ้อยมาจากเซเว่นแล้ว
หรือว่าชาวทีมงานไปเซอร์กลวยมาจากเซเว่น
<laughs> ค่ะ
ครับผม
เหรอกันกับพบว่าที่เซเว่นเนี่ยเห็นว่ามีซ่องชนิดกับพี่เอครับมีทั้งกล้วยหอมทองแล้วก็กล้วยน้ำว้าตรงนี้มันเปลือพี่เอครับทำไมมีซ่องอย่าง
อ่าตรงนี้ตอนนี้ที่เป็นเพิ่มเป็น item ที่สองก็คือเป็นกล้วยห่ออ่าเป็นกล้วยหนึ่งกล้วยหอมทองพ่นเดียวกับสองเป็นกล้วยน้ำว้าแพ็คคู่ครับตอนนี้พี่ทำโชคตัว
อืม
ค่ะ
อืมซึ่งเชื่อมาก
นะครับแล้วก็ทางทางซีพีเนี่ยเข้าอ่าเข้ากำหนดมาเลยว่ากล้วยน้ำว้าที่เป็นกล้วยแพ็คคู่เนี่ยที่เขาจะเอาคาเซเว่นเนี่ยเขากำหนดมาเลยว่าพื้นที่ที่เขาจะใช้นะก็คือกล้วยจากที่งานนครจะไปถึงปากพนัง
ครับ อื
นะครับอันนี้ในส่วนของกล้วยน้ำว้าที่เป็นแพ็คคู่
ม
เพราะว่ากล้วยในเขตตรงนี้เนี่ยหนึ่งไม่มีเมล็ด สองรสชาติมันดีเพราะว่าดินมันเป็นดินเหนียวนะครับอันนี้คุณสมบัติของดินมันเป็นตัวที่ทำให้เขากำหนดมาเลยว่า
ค่ะ อืม
กล้วยที่ต้องการเนี่ยที่ส่งเซเว่นเนี่ยเจ็ดจังหวัดภาคใต้ตอนล่างเนี่ยจะต้องเป็นกล้วยในเขตของชื่องานนครจะไม่ถึงไม่เกินปากพนังนะครับตรงเนี้ยก็เป็นข้อกำหนดอยู่เลยครับ
ค่ะ
อืม ลักษณะของรสชาติของกล้วยทั้งสองชนิดเนี่ยครับทั้งกล้วยหอมทองกล้วยน้ำว้านี่เป็นแบบปรือมันครับให้ให้แรงให้ให้ฟังคิดเพื่อคนอยากกินตอนนี้
อ่านะครับคือกล้วยปกติเนี่ยกล้วยน้ำว้ามันเป็นกล้วยท้องถิ่นนะครับปลูกง่าย นะครับทนทานต่อสภาพแวดล้อมดินเค็มดินไหลก็ทนได้นะครับ อ่า เอ่อกล้วยน้ำว้าเนี่ย เป็นกล้วยท้องถิ่นที่เขาบริโภคกันมาตั้งสมัยปู่ย่าตายายของเราเนี่ยแหละเราเราเกิดมาเราเห็นกันมีต้นกล้วยอยู่แล้วนะครับเป็น
ค่ะ
ครับ
กล้วยที่เอาไปทำกล้วยบวชก็ได้กล้วย เชื่อมก็ได้กล้วยฉาบก็ได้นะครับทำ สุดท้ายพอเขาขึ้นห้างเนี่ยเขาต้องการเป็นแพ็คคู่มันสะดวกในการกินไม่ต้องถือถังวีนะครับ
ครับ
ซึ่งโดยเฉพาะกล้วยที่บ่มในห้องเย็นเนี่ย
อืม
การการรสชาติของกล้วยที่สุกโดย เขาเรียกว่าบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเขาทำงานวิจัยมาว่าขบวนการเปลี่ยนแปลงจากเป็นเปลี่ยนจากแปลงเป็นน้ำตาลเนี่ยใช้ระยะเวลากี่ชั่วโมงชั่วโมงเนี่ยนี่เขาเรียกว่าเป็นงานวิจัยของบริษัทที่เขาเอามาโน้ตฮาวของบริษัทตรงเนี้ยเอามาทำ
ครับ
ซึ่งรสชาติมันมันจะหวานฉ่ำแล้วก็คือหวานชื่นใจนะครับเป็นผลไม้
อืม
ค่ะ
คือ โดยเฉพาะกล้วยเนี่ยเป็นผลไม้ที่พวกนักกีฬาเขาชอบกินกันนะครับ
อืม
ครับ
แล้วก็ทำเป็นแพ็คคูเนี่ยมันสะดวกในการที่ว่า ไม่ต้องไปซื้อเป็นหวีนะครับ
อืม
อืม
อ่าอยากมีเงินสิบบาทเราก็สามารถไปถึงซื้อได้หนึ่งลูกนะครับหรือว่า
ค่ะ
อยากกินกล้วยน้ำว้าวันนี้สักสองลูกก็ไปซื้อที่เซเว่นเลยนะครับ
ค่ะ
มันเป็นแพ็คคู่อยู่แล้วดูที่ว่าเขาจะขายประมาณสิบถึงสิบสองบาทต่อต่อ
อืม
อืม
ต่อต่อแพ็คนะครับ
ครับ
ค่ะ
ประมาณนั้น ซึ่งกล้วยหอมทองเนี่ยเขาเขาจะขายอยู่ประมาณแปดถึงเก้าบาทประมาณนั้นนะครับ
เจ๊
ครับ
ค่ะ
พี่ครับการที่มีกรวยส่งร้านสะดวกซื้อของ ซี พี โอทุกวันเนี่ยส่งผลดีให้กับกลุ่มมันเปลือมั้งครับ
อืม
กันเบือนะครับ
การที่มีกรวยในส่งอ่าให้กับร้านเซเว่นทุกวันเนี่ยครับส่งผลดียังไงกับกลุ่มของเรามั่งครับพี่
ตอนนี้นะครับถ้าว่า เกษตรกร เขาจะมีรายได้ อ่า ก็เรียกว่าทุกวันตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยพี่นะรับนโยบายการส่งเสริมเมื่อก่อนเมื่อก่อน
ค่ะ
ตอนพี่เพิ่งทำให้ซีพีใหม่ๆเนี่ย พี่ส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยเรายังไม่เข้าใจถึงระบบการส่งเสริมมากนักครับตอนแรกเนี่ยปลูกเชิงเดียว
ค่ะ
นะครับพอปลูกไปนานๆเขาเขาจะเบื่อพอเขาจะเห็นเด็กด้วยอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ปีมามาเปลี่ยนวิธีการส่งเสริมไหมเขาเรียกว่าเป็นการส่งเสริมแบบปลูกพืชรวมนะครับอาจจะเป็นรวมปาล์มก็ได้ปาล์มเหล็ก ปลูกรวมยางก็ได้ยางเหล็ก
อืม
นะครับปลูกในในทุเรียนก็ได้นะครับเป็นเลี้ยนทุเรียนช่วงแรกๆก่อนที่
ครับ
พืชหลักๆที่เขาปลูกเนี่ยจะได้ผลผลิตเนี่ยเขาก็จะได้มีรายได้จากกล้วยเสียก่อนนะครับที่ตรงนี้เนี่ย
อืม
ซึ่งมันจะช่วยให้อ่าก็เรียกว่าเพิ่มรายได้นะครับลดรายจ่ายของเกษตรกรบางส่วนในเรื่องของเอาเงินไปซื้อปุ๋ยไปใช้ทุเรียนมันเนี่ยก็สามารถจะได้รายได้จากกล้วยเสียก่อนนะครับว่า
ครับ
อืม
อืม
ว่าทุเรียนจะได้เก็บห้าปีกล้วยก็ได้เก็บประมาณเกือบเกือบสิบรอบนะครับตรงนี้ถือว่าทำให้ก็เพิ่มรายได้ลดรายจ่ายของเขาในในอาชีพหลักเพราะกล้วยเป็นอาชีพเสริมนะครับตรงนี้ จะทำให้เกษตรกรมีรายได้ค่อนข้างจะมั่นคงเพราะว่าเรามีราคาประกัน ให้ตลอดทั้งปีอยู่แล้วนะครับคนที่เข้าร่วมโครงการ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะพี่ค่ะที่นี่การวางแผนที่จะปลูกคือปลูกกล้วยให้มีเก็บเกี่ยวได้ทั้งปีให้ส่งขายได้ทั้งปีและให้ตรงกับเทศกาลอย่างตรุษจีนกับเชียงเม้งเนี่ยเรามีการวางแผนเรื่องนี้ปันผือบางคะ
คือจริงๆแล้วของพีเทว่าส่งให้กับทางซีพีนะครับหนึ่งปีมีสามร้อยหกสิบห้าวันพีก็ต้องส่งทุกวันอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ
อืม
คือพูดง่ายๆว่าบริษัทเนี่ยเขาให้เราทำ action plan ให้เขาว่า เอ่อเรามีกล้วยวันละหนึ่งตันนะครับยกตัวอย่างว่าหนึ่งตัน
ค่ะ
หนึ่งตันนี่มาจากกล้วยกี่ตันอ่าพี่ยกตัวอย่างง่ายๆว่า ถ้าตอนละสิบโล แสดงว่าจะต้องมีกล้วยเก็บวันละร้อยตัน
อืม
ครับ
ถูกไหมครับ อ่ามีกล้วยสิบโลต่อตันถ้าส่งวันละหนึ่งพันกิโล ถ้าหนึ่งพันกิโลนี่ก็อยู่ประมาณห้าพันถึงหกพันลูกต่อ ต่อต่อหนึ่งตันนะครับ ก็มันเฉลี่ยอยู่แบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย กล้วยอายุเก็บของกล้วยประมาณแปดถึงเก้าเดือนนะครับ
ค่ะ
ถ้าคนที่ว่าเขาทำอ่าที่ว่าเขาเข้าใจระบบแล้วเนี่ยจะใช้เวลาประมาณแปดถึงเก้าเดือนต่อการเก็บหนึ่งครั้ง และการนอที่สองก็ใช้เวลายาวเวลาแค่หกเดือนเพราะฉะนั้นเนี่ยคือ ถ้าพี่ต้องใช้กล้วยอยู่ที่เก้าเดือน ใช้เวลาช่องร้อยเจ็ดสิบวันนะครับ ที่จะต้องปลูกกล้วยเท่าไรถึงจะให้ได้วันตันทุกวันก็คือ เอาร้อยต้นทุกวันไปคูณช่องร้อยเจ็ดสิบนะครับเท่ากับสองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งโลเดี๋ยวสองหมื่นเจ็ดพันตน
อืม
ครับ
ค่ะ
บวกความเสี่ยงอีกสามสิบเปอร์เซ็นต์ก็เท่ากับว่าพี่จะต้องมีกล้วยในรอบหนึ่งปีเนี่ยประมาณสามหมื่นตน นะครับ
อืม
อืม
สามหมื่นตนมันถึงจะได้กล้วยวันละตันทุกวัน
ค่ะ
อืม
อันนั้นปีปีเพื่อสำรองไว้แล้วอีกสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับสามสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือบวกต่ออีกสามพันกับสามหมื่นตนสามหมื่นตนจะมีกล้วยต่อทุกวันวันละร้อยตันทุกวันแต่ว่าเราจะปลูกไม่พร้อมกันนะครับ
ค่ะ
เราจะปลูกไม่พร้อมกันเราจะทยอยปลูกเป็นเดือนละครั้งเดือนละครั้ง
ค่ะ
จนกว่าจะครบสามหมื่นตันจะมีกล้วยมาขายประมาณหนึ่งตันทุกวันเลยนะครับ
ครับ
อื
อืม
มนี่เป็น
นั่นเป็นการบริหารจัดการ
ค่ะ
ที่ต้องได้ผลผลิตตลอดทั้งปีนะครับพี่เอกครับ
ใช่ครับ
อืม
ที่นี่หากมีเกษตรกรสนใจจะเข้ารวมกลุ่มกับพี่เอกหรือว่าต้องการที่จะได้นอกพันธุ์ไปรวมที่จะส่งค่ายกับพี่เอกเนี่ยต้องทำมันพือติดต่อมัน
อืม
ได้ครับ
พือมั้งครับ
ถ้าว่าจะเข้ารวมโครงการนะครับตอนนี้เนี่ยที่ที่ส่งเสริมอยู่เยอะๆเลยก็คือในอำเภอควนขนุน
ครับ
อำเภอ เมืองของจังหวัดตรังอำเภอป่าพยอมของจังหวัดพัทลุง นะครับถ้าว่าสนใจเนี่ยสามารถโทรติดต่อพี่ได้ที่เบอร์โทรนะครับศูนย์เก้าเก้า สามห้าหกหนึ่งเก้าสามหก นะครับเบอร์โทรนี้สามารถโทรตรงมาได้เลย
ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ ก่อนที่จะ ก่อนที่จะเข้ารวมโครงการเนี่ยพี่ก็จะนัดกลุ่มเนี่ยให้มานั่งคุยกันก่อน
ครับ
อืม
นะครับตอนนี้พี่ก็ยังยังยังมีโครงการที่จะแจกนอกพันฟรีอยู่ด้วยนะครับตอนนี้
อืม
ค่ะ
อ่านะครับทวนเบอร์โทรให้เกษตรกรที่ฟังทางรายการอยู่สักรอบหนึ่งนะครับศูนย์เก้าเก้า
ค่ะ
นะครับสามห้าหกหนึ่งเก้าสามหก ตรงนี้ถ้าว่าใครสนใจเข้าร่วมโครงการนะครับก็สามารถโทรตรงมาอย่างที่ได้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะพี่เอกค่ะสุดท้ายค่ะอยากให้พี่เอกได้ฝากถึงเกษตรกรที่ต้องการจะปลูกกล้วยหอมทองปลูกพันธุ์พืชให้ประสบความสำเร็จและก็ได้มาตรฐานเชิญค่ะ
อ่า
นะครับการที่ว่าจะทำ ไม่ว่าเราเราทำอาชีพเกษตรนะครับ คือใช้ เรา ใช้ใช้ปุ๋ยได้ใช้น้ำได้นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเราต้องใช้ใจ ถ้าใช้ใจมันจะได้ทุกอย่างนะครับ
ครับ
การทำการเกษตรไม่ใช่ยาก ถ้าเราใช้ใจนะครับ
ค่ะ
บางคนใช้แต่ปุ๋ย ให้น้ำ แต่ไม่ใช้ใจ มันก็ไม่ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นคือถ้าว่าเราทำการเกษตรทุกอย่างนะครับถ้าเราใช้ใจเนี่ยใช้ใจมันจะได้ทุกอย่าง มันไม่ได้ยากนะครับเพราะว่าคนอื่นก็ปลูกมานานแล้วเขา
ครับ
ค่ะ
ก็ทำกันมาก่อนแล้ว
อืม
แล้วก็กล้วยเนี่ยเป็นพืชเศรษฐกิจ ที่บริษัทยักษ์ใหญ่เขียนซีพีนะครับ
อืม
สังเกตดูนะครับในห้างทุกห้างเลยบิ๊กซีแมคโครโลตัส เซ็นทรัล อ่ารวมถึงเซเว่น ทุกห้างมีกล้วยหมดเลยเป็นผลไม้ที่ต้องการตลอดทั้งปีและก็ขายได้ตลอดทั้งปีตั้ง
ค่ะ อืม ค่ะ
ประเทศต้องการแต่มีขายไม่พอนะครับ
ครับ
คือถ้าว่าทำ
ค่ะ
ก็ขอให้ทำแบบมืออาชีพ
อืม
อืม
อย่าทำแบบมีแค่อาชีพปลูกกล้วยนะครับมันมีสองแบบมีอาชีพปลูกกล้วยกับปลูกกล้วยมืออาชีพมีสองแบบ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าว่าใครที่ว่าสนใจเข้าร่วมโครงการ เรื่ององค์ความรู้เนี่ยเดี๋ยวที่จะถ่ายทอดให้นะครับในกลุ่มก็จะมีการอบรมอยู่ตลอดนะครับที่ตรงนี้
ค่ะ อืม
ก็ฝากถึงเกษตรกรด้วยถ้าว่าสนใจที่จะปลูกกล้วยหอมทองนะครับก็โทรมาได้เลยตลอด
ค่ะ
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ยินดีจะรับเข้าร่วมโครงการครับผม
ค่ะวันนี้ก็คุณปีเอกมากเลยนะคะนายจิรวัตรภักดีเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนระโนดกล้วยหอมทองปลอดสารพิษค่ะวันนี้ที่มาให้ข้อคิดและก็ความรู้เกี่ยวกับกล้วยกล้วยกับเราวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับน้องก้าว
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ เมื่อกี้สักครู่นี้เราขึ้นเบอร์ไปให้
อืม
บนหน้าจอแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจเรื่องที่จะรวมกลุ่มในการปลูกกล้วยสร้างรายได้นะครับเมื่อที่เบกบอกว่าไม่มีใครทำไม่ได้นะเอาอยู่ที่ว่าเราใส่ใจกับมันหรือไม่นะครับ
ค่ะ ใช่ อืมเดี๋ยวถ้าสนใจก็คือพอเข้ารวมกลุ่มแล้วก็จะได้รับการอบรมกล้วยออกมามีคุณภาพแน่นอนไม่ต้องห่วงค่ะ
อืม ใช่แล้วครับอ่ะเด็กข้างหน้าเราก็คือวันนี้อยู่ในปุ้งเรียบร้อยไปแล้วนะ
<laughs> ค่ะ